Quick Big Win จะมีทำ7ประการภาษีสหรัฐและการเจรจาทางการค้าเร่งสรุป agreement
เขาเจรจาเสร็จแล้ว
เร่งสรุปกับการค้าให้เสร็จภายในธันวาคม 68 โดยการปรับปรุงว่าด้วย Rule of Origin นะเรื่องมีการค้าชายแดนไทยกัมพูชาช่วยเหลือผู้ประกอบการใน7จังหวัดทั้งมหกรรมรถธงฟ้า เพิ่มช่องทางตลาดใหม่ทดแทน
ธงฟ้ามันตั้งแต่สมัยคุณจุรินทร์แล้วไม่ใช่เหรอ
รถพุ่มพวง FTA บุกตลาดใหม่ นะ
FTA ก็คุณเศรษฐาก็ทำไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะไปเป็นสมาชิก
ใช้เครือข่ายทูต
OECD ด้วยไม่ใช่เหรอ
แล้วใช้เครือข่ายทูตพาณิชย์หาตลาดใหม่เช่นตอนออกกลางก็ประชุมอ่าวอุ้งอิงก็ไปไม่ใช่เหรอจำได้ไหม
คุณเศรษฐาก็ไปซาอุจำได้ปะ
ดูแลค่าครองชีพประชาชนจัดมหกรรมธงฟ้า 1,300 ครั้งต่อปี ร่วมมือกับเอกชน เกี่ยวกับให้ประชาชนไปซื้อยานอกโรงพยาบาลอันนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ 32,400 ล้านบาทต่อปี
พี่เก๋ซื้อยานอกโรงพยาบาลมาตั้งแต่สมัยนายกประยุทธ์แล้ว แล้วมันถึงมาเป็นไอ้นี่ไงร้านยาตามเซเว่นนี่ไง
รักษา ก็ถึงเป็นร้านยาของ30 บาทด้วยไงถูกป่ะ
ใช่ พอมาเป็นร้านยาตามเซเว่นแล้วถึงได้เข้าโครงการไอ้16โรคยื่นบัตรประชาชนแล้วไปเอายาไม่เสียสักบาทไง
16โลก รักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวปีนี้จะมีผลผลิตกว่า 21.8 ล้านตันมีสต็อกคงเหลือกว่า 3.5 ล้านตันกระทรวงจะชะลอมาตรการจะใช้มาตรการชะลอการขาย ก็เคยทำมาแล้วด้วยการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้เก็บสต็อกไว้ในสหกรณ์ก่อน ก็จะไปคุยไปเจรจาเร่งส่งออกแบบ G2G กับจีนเพิ่มจาก 280,000 ตันเป็น 500,000 ตันอันนี้ก็ถ้าจริงๆ to be fair คุณพิชัยนิรพิธภัณฑ์ก็เจรจาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอเนาะ ข้อ 6 เสริมแกร่งผู้ประกอบการ SME และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยสนับสนุนการเข้าถึงตลาดใหม่เอเชียใต้ตะวันออกกลางแอฟริกาลาตินอเมริกาทำไทย Thailand Trust Mark Thailand Select นะ
Thailand Select ก็ทำกันมาเป็นชาติแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ เร่งปรับปรุงกฎหมายและระเบียบอุปสรรคต่อธุรกิจ
อ้าว Ease of Doing Business ก็นโยบายเพื่อไทยไม่ใช่เหรอพรบก็ผ่านแล้วด้วย
แล้ว ก็ขยายช่องทาง e-commerce ก็ผมก็งงโหทุกสื่อลงกันแบบ
คนไทยคนแรก
นะ <coughs> เนาะ
ปรบมือให้คนไทยคนแรกค่ะ คนไทยคนแรก
ไม่ ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ความผิดคุณศุภจีหรอกแต่ว่ามันเป็นที่สื่อมากกว่ามันอยู่ที่สื่อแหละที่เลือกณวันนั้นไม่ได้อยากที่จะให้พื้นที่ข่าวกับเพื่อไทย ถูกป่ะ อ่ะ เอากันตรงๆนะ ถามว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ในยุคของเพื่อไทยตั้งแต่ต้องยอมรับว่าในรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มันที่คึกคักจริงๆก็ต้องยอมรับว่าสมัยที่พี่ลูกอ้วนเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ตอนนั้นเราเห็นการตื่นตัวของกระทรวงพาณิชย์ที่แบบโอ้โหสนุกสนานมากอ่ะ
ตอนที่คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มีการ connect พาณิชย์ ทูตพาณิชย์กับพาณิชย์จังหวัดพี่เก๋ แล้วสร้างทีมไทยแลนด์ไงคุณผู้ชม
จำได้เออ อืมอืม
ที่สร้างทีมไทยแลนด์แล้วก็เรียกทูตทั่วโลกมาประชุมไงจำได้ไหม
อืม
แล้วต่อไปเนี้ยพาณิชย์จังหวัดอ่ะกับพาณิชย์ที่เป็นทูตอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อืม
จะ connect กันโดยตรง ในการทำตลาดที่มันตรงเป้าอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ Thailand Select ก็ทำแล้วไง แล้วไอ้ที่อะไรนะไอ้
เขาทำไปแล้ว
OTOP
โอท็อปพลัสเนี่ยนะ
Plus แล้วก็ไอ้
อืม
โลโก้ให้ร้านอาหารไทยอ่ะในต่างประเทศอ่ะ
ใช่ที่ใช่ก็ทำมาตั้งแต่ยุคนั้นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าข่าวไม่ค่อยออกนะฮะแต่ว่าในฐานะที่เราทำ
แล้วที่จะ ให้ปลูกพืชในทุ่งนาคุณพิชัยเขาก็จะให้ปลูกกล้วยหอมไงแต่คุณพิชัยอ่ะไม่หล่อไง
อืม อืม
คือมันน่ามันก็น่าอันนี้เป็นเรื่อง beauty standard หรือเปล่าคะ คุณพิชัยนริธภัณฑ์น่ะ ไม่เข้า beauty standard ไง เวลาพูดอะไรคนก็คือเป็นเพื่อไทยแล้วไม่เข้า
อีก
beauty standard อีก พูดอะไรมาคนก็ไม่ให้ค่า ใช่ไหมพี่เก๋
เออ อืม
หรือคุณพิชัยชุนหวชิระเจ้าอาวาสเราอ่ะ โคตรจะเก่งอ่ะ โคตรจะเก่งโคตรจะเป๊ะโคตรจะแม่นยำในการอธิบายเศรษฐกิจและตัวเลข
อืม
เศรษฐกิจมหภาคอ่ะ
อืม
แต่สื่อคือหูดับเพราะเห็นว่าเป็นลุงแก่ๆผมหน้าม้าเป๋ไปเป๋มาอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย
แล้วพอเอาเผ่าภูมิหนุ่มมานิดนึงมาพูด ก็ไม่ยอมไปผ่าตัดตาให้ สบตาคนได้อีกก็ตาปลือตลอดเวลาอีก แล้วพอเป็นคุณเผ่าภูมิพูดนางแบกบ้านๆก็บ่นอีกพูดไทยคำอังกฤษคำไม่เห็นหัวชาวบ้านฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาเทคนิคเยอะ อืม
<laughs>
อืม อืม
ก็เนี่ย คนมันอาภัพนะพี่เก๋ แล้วการเจรจาขายข้าวให้จีนน่ะพี่ชัยผลิตพี่ชัยนฤทธพันธ์ไป
ใช่ นาริพพันธ์น่ะ
ก็ไปเจมาแล้ว
อืม ไปเจรจามาตั้งแต่คุณพิชัยเนี่ยหลุดออกจากรัฐมนตรีพาณิชย์ก็คือการปรับครม.รอบล่าสุดใช่ไหมซึ่งคุณพิชัยถ้าเราไปย้อนดูเนี่ยคุณพิชัยไปเจรจากับจีนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย การซื้อข้าวถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจีนตั้งข้อตกลงว่าฉันจะซื้อข้าวกับเธอนะถ้าให้ฉันทำรถไฟความเร็วสูงเพราะมันเป็นข้อตกลงตั้งแต่ต่อเนื่องจากประยุทธ์ ใช่ป่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ทยอยซื้อข้าวจากเราเพราะว่า ไอ้ <coughs> โครงการรถไฟที่ไปสระบุรีไปหนองคายเนี่ยก็ทำอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> ก็ค่อยๆทยอยซื้อไปแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ตกค้างมาเหลืออีก 280,000 ตัน ก็พอดีกับตัวเลขตรงเนี้ย
ใช่ เอ๊ะเรามีกราฟิกข่าวเก่าเอามาอ้างอิงได้อยู่นะพี่เก๋
อืม อ๋อแล้วก็มีเรื่องนี้ไงถ้าเราไปดูมันจะมีเรื่องของนี่ไงครับเรื่องของ ที่คุณพิชัยพยายามแก้ปัญหาเรื่อง อะไรนะถิ่นกำเนิดสินค้าการนอมินีใช่ไหมปรับปรุงกฎหมายรวมไปถึง เอ๊ะบอลเรามีกราฟิกไหม ที่เป็นภาพ
เรามีคลิป TikTok พี่เก๋อ่ะส่งไปให้บอมเมื่อกี้
พี่ไม่มี TikTok ในเครื่องเพราะมันเปิดไม่ได้แต่แขกส่งมา
ก็ให้บอมไม่รู้บอมจะเปิดได้หรือเปล่า
อ่ะ <coughs> อืม เออ อ๋อคุณพิชัยอ๋อเป็น TikTok คุณพิชัยเนาะ
เออ
อ่า ลองฟังดูครับ
ลำไยที่ออกมาเยอะเนี่ยจะแก้ไง
ค่ะ
แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากกระทรวงพาณิชย์ก็คือการเจรจา FTA กับสหภาพยุโรป
อืม อา
เรื่องนี้เนี่ยทางนี้ได้ทำเรื่องนี้มาก่อน
ค่ะ
คือถ้าจำกันได้เนี่ยผม มีเซ็น EFTA
ค่ะ
กับยุโรป4ประเทศนะฮะคือสวิสนอร์เวย์ไอซ์แลนด์ลิกเทนสไตน์เนี่ย4ประเทศเนี่ยเราจบได้ภายใน2เดือนกว่าเลยเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เซ็นที่มกราที่ดาวอสกับท่านนายกแพทองธารเนี่ยท่านไปเซ็นสัญญากับผมเรื่องนี้เ
ค่ะ
อืม
ร่งทำเรื่องนี้ให้เสร็จถ้าทำเรื่องนี้เสร็จได้ภายในระหว่าง4เดือนเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นะความคิดผมนะครับก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามา
ค่ะ อืม
มันมีสินค้าต่างประเทศที่ทะลักเข้ามาเยอะเนี่ย
อืม
ค่ะ
SME จะตายกันหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
ต้องทำยังไงที่จะแก้เรื่องนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
เนี่ย
อืม
ก็เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่คุณศุภจีพูดอ่ะไม่ได้มีอะไรใหม่ไปจากที่สมัยรัฐบาลเพื่อไทยพยายามทำอยู่เลยนะ Quick Big Win แล้วมันต่างจาก Quick Win ของนายกนิดของดิฉันตรงไหน
Quick win
มันต่างเอาอันนี้ใหญ่
<laughs>
ของนายกนิดอะ Quick Win
Quick win
ของคุณศุภจีเติมคำว่า Big เข้าไประหว่างคำว่า Quick กับคำว่า Win เก่งเก่งเก่ง เพชรยอดมงกุฎเพชรยอดมงกุฎทุกคนตบมือ